สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับการอัปเดตวิธีการแนบเอกสาร การยื่นทวงหนี้ของกบว.สำหรับบริษัทอาคเนย์และไทยประกันภัยนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมแนบไปแล้วไฟไม่ขึ้น หรือแนบไม่ได้ ลองมาดูวิธีการง่ายๆแบบนี้ครับ อันนี้จากตัวอย่างของผมนะครับที่ลงทะเบียนไปแล้วแต่ยังไม่ได้แนบเอกสาร ผมเลยจะขอแนบเอกสารครั้งนี้ดูนะครับ ให้เข้ามาที่ยื่นคำทวงหนี้ เมื่อเข้ามาแล้วให้เลือกชื่อบริษัทที่เราจะทำการเรียกร้องสินไหม ของผมเนี่ยใช้ของอาคเนย์เมื่อเราปรับเป็นอาคเนย์เสร็จก็กดค้นหานะครับ ระบบก็จะโหลดเลขคำขอขึ้นมานะครับ เพียงแต่ว่าถ้าใครก็ตามที่ขอเกิน1ครั้งก็จะขึ้นมาซ้ำ อันนี้แก้ไม่ได้นะครับ ของผมจะขึ้น2อัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันดับแรกเนี่ยที่ผมยื่น ครั้งแรกที่ผมยื่นจากคปภ.นะครับ แสดงว่าเอกสารของคปภ.ที่เรายื่นเนี่ยถึงแน่นอนครับ อันที่2ผมยื่น ออนไลน์นะครับ แต่การยื่นออนไลน์ได้เลขก่อนแน่นอน แต่การพิจารณา อันใดอันหนึ่งเนี่ยเขาน่าจะเอาอันสุดท้ายขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการที่ พิจารณาสินไหม ว่ากันต่อเลยนะครับสำหรับการแทรกเอกสาร อันดับแรกนะครับให้เราไปกดที่ ใบคำขอที่เราจะ แนบเอกสารของผมเนี่ยแนบออนไลน์ ผมจะต้อง เลือกแบบออนไลน์นะครับ ในส่วนที่ผมยื่นคปภ.ไปเนี่ยผมส่งเอกสารครบถ้วนแล้ว ไม่แน่ใจว่าเขาจะแทรกอันไหนก็ลองทำดูครับ อันนึงนะครับที่ผมรู้ได้ยังไงว่าผมส่งจากคปภ.มาแล้วเนี่ยถึง อันล่างนะครับจะมีคำว่าชม.แปลว่าเชียงใหม่นะครับ ผมส่งจากคปภ.เชียงใหม่มา แสดงว่าเอกสารทุกคนที่ส่งจากคปภ.ถึงแน่นอนครับ หน้านี้จะบอกถึงขั้นตอนการดำเนินงานของการทวงหนี้ เราจะสามารถเช็คได้นะครับว่า สิทธิ์ของเราเนี่ย เริ่มและหยุดจุดตรงไหนละนะครับ ทีนี้การเริ่มเอกสารเนี่ยก็มากดที่ เลขบวกนะครับ ส่งเอกสารเพิ่มเติม ทางหน้าจอ จะขึ้น หน้าใหม่ให้เราอีกครั้งหนึ่งให้กดเพิ่มเอกสารครับ แล้วประเภทไฟล์ของเอกสารที่ส่ง สามารถส่งได้ 8 ชนิดนะครับ ส่งได้ทั้ง PDF PNG Document แล้วก็ XLS นะครับ หลายไฟล์ที่เราสามารถส่งได้ แต่ย้ำอย่างหนึ่งว่าอย่าให้ไฟล์ เกิน 5 เมกะไบต์นะครับ ขอให้ทุกท่านดูขนาดของไฟล์ก่อนส่งนิดนึงนะครับ หลายท่านบ่นในคอมเมนต์ว่าไม่สามารถส่งไฟล์ได้หรือไฟล์ไม่ได้นะครับ ให้ลองดูขนาดของไฟล์ข้อมูลก่อนว่าเกิน 5 เมกะไบต์ไหม ท่านครับเวลาที่เราใช้มือถือถ่ายรูปเนี่ย ขนาดของไฟล์อาจจะเกิน 5 เมกะไบต์ก็ได้นะครับ มือถือบางรุ่นอาจจะเป็น 10 เมกะไบต์ให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ผมโหลดมาครั้งแรกเนี่ยไฟล์มันใหญ่มากเลยจำเป็นต้อง แปลงไฟล์ให้มันเล็กลงนะครับ เมื่อเราเช็คไฟล์หรือขนาดของไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว มาเริ่มการแนบเอกสารกันได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามาก็จะมี คำว่ารายการเอกสารสีแดง อันนี้ให้เราเลือก โดยเอกสารที่เราจะแนบส่งเนี่ยมีอยู่ 4 หน่วยหลักๆนะครับ 1 ก็คือเกี่ยวกับตัวเราก็คือสำเนาบัตรประชาชน ถ้าใครเปลี่ยนชื่อก็แนบใบเปลี่ยนชื่อได้ อันที่ 2 ก็คือเกี่ยวกับ บัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็เอกสารทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นใบรับรองแพทย์ หรือผลตรวจ การติดโควิดนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือกรมธรรม์ที่เราจะต้องแนบไป และการทำกรมธรรม์ให้เด็ก ก็จะต้องแนบเอกสารให้ครบถ้วนด้วยนะครับ การแนบ1ครั้งได้เอกสาร1อย่างนะครับ ไม่สามารถแนบครั้งหมดได้ในไฟล์ในครั้งเดียว ให้แนบ1ครั้งต่อ1เอกสาร เพราะฉะนั้นการแนบอย่างต่ำต้องมี 4 ขั้นตอน 1. แนบบัตรประชาชน 2. แนบเอกสารทางการแพทย์ 3. แนบเอกสารเกี่ยวกับบัญชีธนาคาร 4. แนบกรมธรรม์ ทุกครั้งที่เราแนบจะขึ้นคำว่าสำเร็จขึ้นมาเราก็สามารถที่จะแนบไฟล์ต่อได้เลย หากแนบแล้วเอกสารไม่ขึ้นรายละเอียดอย่าตกใจนะครับ ให้ปรากฏคำว่าแสดงเอกสารรับเข้า เพียงเท่านี้ก็ถือว่าการแนบเอกสารเสร็จสมบูรณ์นะครับ ที่เหลือ ก็ให้ส่งเอกสารตัวจริงแล้วก็รอการพิจารณานะครับ เราจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ข้อมูลและความรู้เกี่ยวกับการส่งเคลมประกันโควิด เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆที่ส่งเคลมประกันนะครับ หากท่านใดเห็นว่าดีมีประโยชน์ขอช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ จะไม่พลาดข้อมูลดีๆ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ จากผมเอ ชวลภพ จาก